สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันเหมือนเดิมนะครับกับการวิเคราะห์คู่ทองคำ ในวันนี้นะครับ เราก็จะมาวิเคราะห์กันต่อเนาะ นะครับว่าเป็นยังไงอัปเดตนะครับว่าเมื่อวานทองคำราคาขึ้นเนาะปิดเป็นแท่งเขียวจากตรงนี้นะครับผม ก็คือผมเมื่อวานเนาะก็บอกว่า จะเกิดการย่อกลับขึ้นไป เพราะว่าอะไรเพราะว่าชน demand zone นะครับ ในตรงนี้ ของ time frame day ซึ่งค่อนข้างจะ ชนเกี่ยวนิดนึงเนาะก็คือเข้ามาในโซนแค่ นิดเดียวแล้วก็เกิดการย่อกันขึ้นไปเลยในเมื่อวานนั่นเองนะครับ แล้วก็มีข่าว CPI ของสหรัฐด้วยที่ประกาศในเรื่องเงินเฟ้อนะ ก็ เกินคาดมานิดนึงเนาะจาก 8.1%เป็น 8.3%นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะแต่คราวนี้เราก็มาดูกันต่อในเรื่องของทองคำแล้วกันนะครับ ว่าทองคำจะมีแนวโน้มไปในทางไหนบ้างภายในวันนี้เนาะ สิ่งหลักๆที่อยากให้โฟกัสก่อนนะครับก็คือ time frame ใหญ่นะครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไง time frame ใหญ่ยังเป็น down trend อยู่นั่นเองนะครับ ถ้ายังเป็น down trend อยู่เราก็ การเล่นตามเทรนในเทรนใหญ่เนี่ย จะเป็นอะไรที่ปลอดภัยที่สุดนะสำหรับผมเองนะครับ ดังนั้นเราก็เล่นตาม volume ขนาดใหญ่นี่แหละ นะนั่นเองนะครับ อันนี้ใน time frame day นะครับ เราก็ไปดูใน time frame ที่เล็กลงบ้างว่ามีจุดไหนที่เราสามารถ เก็บซื้อทองคำของเราได้นั่นเองนะครับ เราก็มาดูกันเนาะที่ผม เคยให้ไว้เมื่อวานนะครับ เรามาดูโซนเก่ากันนะ ว่าตรงไหนบ้างก็มี 1 โซนตรงนี้เนาะที่เป็นโซนเก่านั้นก็คือตรงนี้นะครับ เป็น supply zone โซนแรกเนาะ แล้วก็จะมีโซนที่ 2 นะครับที่ให้ไว้เนาะ เดี๋ยวขอย่อขึ้นไปข้างบน โซนที่ 2 จะเป็นโซนนี้ นะครับ นั่นเองนะครับ มี 2 โซนนี้นะที่ให้ไว้ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมจะเป็น supply zone ที่ผมมองว่า ถ้าราคาย่อขึ้นไปจะเป็นช่วงที่เราเข้าเก็บได้นั่นเองนะครับ แต่เราจะดูกันก่อนนะครับว่าใน time frame เล็ก จะเกิดการย่อที่ไกลขึ้นกว่านี้ได้ไหม เพราะอะไรใน time frame day เพิ่งจะย่อได้มาแค่แท่งเดียว ดังนั้นอาจจะเป็นการวิ่ง sideway ใน time frame ที่เล็กลงได้นะครับ ก็คือวิ่งอยู่ในกรอบนี้แหละ ก่อนที่จะเกิดการเบรกทางใดทางหนึ่ง เพราะอะไร เพราะจุดที่ทำเป็น low lower high นะครับ แล้วก็ lower low เนี่ย หมายว่าลักษณะโครงสร้างของ down trend อยู่เนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีการเบรกที่ชัดเจนนะครับ ซึ่งใน time frame ที่เล็กลงเนี่ย อาจจะเป็น 15 นาทีหรือ 5 นาทีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อีก low หนึ่งเนาะก็จะเป็นมองเป็น lower high ตรงหนึ่ง ซึ่งตรงเนี้ยเคยก็เบรกได้แล้วนะครับ แล้วก็โดนแรงข่าว อันนี้เป็นช่วงแท่งข่าวเนาะ ข่าว CPI เนาะเลยทำให้ราคานั้น ถูกเบรกกันลงไป แต่ก็ไม่สามารถผ่าน lower low เดิมได้ แต่แรงก็กลับมาอยู่ในจุดเดิมได้นั่นเองนะครับ เมื่อวานเนาะซึ่งตรงนี้มันเป็นการเบรกใน time frame ที่เล็กลง ซึ่งตรงนี้มันยังไม่ชัดเจนว่า โครงสร้างใน downtrend ตรงเนี้ย ใน wave สั้นๆเนี่ย มันจะอ่อนแรงลงหรือจะถูกเปลี่ยนเป็น up trend ได้ ตรงนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับ เราจะรอการเบรกอีก ครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเบรกที่ ครั้งหนึ่งที่ว่าเนี่ยหมายถึงตรงไหนก็คือตรง supply เดิมตรงนี้แหละที่เคยให้ไว้ในสัปดาห์เอ้ยไม่ใช่สัปดาห์เมื่อวานนั่นเองนะครับ ก็คือ ให้ดูตรงเนี้ยถ้าเมื่อไหร่ที่ราคาสามารถ break supply ตรงนี้ได้ มันก็คือการเบรกหัวตรงนี้แหละนะครับ หัว lower high เดิมของมันเนาะ ซึ่งตรงเนี้ยจะทำให้เรามองว่าเออราคา จะวิ่งเป็น up trend ในระยะสั้นแล้วนะ เพราะอะไร อันนี้ใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ถ้าทำตัวเป็น up trend ได้ก็จะเป็น up trend ในระยะสั้น ซึ่งพอไปมองใน time frame day หรือ week ก็ยังเป็นในส่วนของแท่งไม่กี่แท่งของ time frame ที่ใหญ่ขึ้นนั่นเอง นะครับ ซึ่งมันก็ จะเป็นการวิ่งในกรอบใหญ่ๆนั่นแหละนะครับผม อ่ะเราก็มารอดูกันต่อนะว่ามันจะไปในที่ทางไหนนะครับ เหมือนเดิมครับผมยังให้ โซนเดิมเนาะ โซนเดิม2 supply โซนเดิมนะครับ ส่วน demand zone ใน time frame day ถามว่ายังเป็นจุดที่เรามองได้อยู่ไหม ยังเป็นจุดที่มองได้ครับ แต่ ในการมองครั้งนี้ควรมองอย่างอื่นประกอบด้วย ไม่ว่าจะเป็นใช้ตัว indicator ที่เป็น RSI ช่วยก็ได้เหมือนกันนะครับ ช่วยในเรื่องการไหนเช่นดู overbought oversold นะครับ ดูว่าราคานั้น ลงมามากเกินไปไหม แล้วจะเกิดการย่อกลับอะไรอย่างนี้บ้างไหมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกตัวที่ช่วยเราเนาะ Divergence ก็ช่วยเราได้เหมือนกันนะครับ แต่ อย่าลืมนะครับว่า ทุกครั้งที่เกิดการกลับตัวมักจะเกิด Divergence แต่ ทุกครั้งที่เกิด Divergence อาจจะไม่ใช่การกลับตัว อาจจะพักตัวก็ได้ อย่าให้ลืมไว้นะครับว่า คำคำนี้อย่าลืมนะครับ Divergence มีได้2ทางไม่ว่าจะเป็นพักตัวหรือกลับตัวนะครับ เราอย่าเพิ่งไป confirm นะครับว่าเกิด Divergence แล้ว มันจะกลับตัวได้เลยนะครับ แต่ทุกการกลับตัวมักจะเกิด Divergence เสมอ นะครับผมดังนั้นในการเทรดก็ควรระวังนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับ ถ้ายังไม่สามารถ break supply ตรงนี้ได้ เราก็ยังจะตามเทรนใหญ่ของเราเหมือนเดิมนะครับผม ให้คำมั่นเหมือนเดิมว่าตามเทรนใหญ่จะปลอดภัยกว่านั่นเองนะครับ ในวันนี้เนาะ ก็ขอดู time frame ใหญ่อีกรอบหนึ่ง ก็ไม่น่าจะ มีอะไรมาก นะครับ ถ้าเป็นการเบรก ถ้าลงมารอบนี้นะครับ อาจจะเป็นการย่อลงมาอีกรอบแล้วก็ขึ้น ก็คือการลงมาทำลาย low เดิมนะครับ แล้วค่อยขึ้น หรือทำลาย low เดิมไปเลยนะครับ เพื่อไปหา demand ใหม่ด้านล่างนี้นั่นเองนะครับ ก็ ต้องระวังเหมือนกันนะครับ สาย สวนเทรนใหญ่นะครับ อันนี้ก็ข้อควรระวังเนาะ แล้วก็มีอีกอย่างเนาะที่ถ้าหากว่า2โซนนี้มันค่อนข้างกว้าง แล้วจะมีจุดเจ็บระหว่างทางตรงนี้ได้อีกไหมนะครับ ผมก็จะมีวิธีดูอีกเนาะว่าถ้าบางจุดเนี่ยเรามอง ไม่เห็นจุดที่เป็น supply ที่ดีของเรานั่นเองเนาะ supply ที่ดีของเรามันควรจะมี การเป็นแท่ง imbalance ที่เป็นแท่งยาวๆอย่างนี้แล้วปิดเนื้อเทียน เยอะๆนั่นเองนะครับ แล้วสามารถ break low เดิมของมันได้เนาะสามารถทำลายแนวรับแนวต้านเดิมของมันได้นั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญเนาะที่เราจะหา supply demand ที่ดีได้นะครับ แต่ถ้าเรามองไม่ออกนะครับ มีอีกทางเนาะก็คือการมองหาแนวรับแนวต้านนั่นเองนะครับ แต่บางทีการมองหาแนวรับแนวต้านก็จะดูมึนๆ เหมือนกันนั่นเองนะครับ ส่วนตัวผมแล้วผมก็มีวิธีหาแนวรับแนวต้าน ของผมเหมือนกันนะครับ ก็ เนาะผมก็จะเป็นโซนนี้นะครับ ที่จะมองหาแนวรับแนวต้านนะครับผม บางคนเฮ้ย สงสัยแล้วดูยังไงนะครับ ถ้าบางคนดูแบบแท่งเทียนไม่ถนัด ผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็น เส้นนะครับ การมองเป็นเส้น เรามองแค่หัวนะครับ ดูว่าจุดตรงไหนเป็นเมื่อเอาเส้นมาทาบเนี่ย มีจุดที่ค่อนข้างสัมผัสกันเยอะนะครับ ซึ่งเราจะเห็นนะครับว่าตรงนี้ นะครับ ขอสักครู่พูดกัน มีจุดที่ค่อนข้างสัมผัสก็คือใกล้เคียงกับเส้นที่เราเห็นเนาะ มันค่อนข้างใกล้เคียงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแท่งกันอีกทีว่ามันสัมผัสเส้นเราไหมเนาะ ก็เห็นได้ว่าเป็นเส้นแนวต้านที่ดีเลย เพราะอะไรขึ้นมา แล้วถูกราคาดันกลับนะครับ ถึง 4 ครั้งเลยนะครับ ยิ่งดันได้เยอะหมายความว่าไง หมายความว่า แรงดันก็ยังมีอยู่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะมาดูกันต่อเนาะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าหมายความว่าแรงในส่วนของราคานี้มันจะสามารถอยู่ต่อได้ตลอดนะครับ แต่ การย้อนกลับไปดูในแนวต้านเดิมๆเนี่ย เราไม่ควรย้อนไปไกลมากเนาะ ควรย้อนหาดูแค่ช่วงไหล่ๆแถวนี้เรานี่แหละนะครับ ถามว่าตรงนี้ทำไมผมไม่มองนะครับ ผมไม่มองเพราะว่าเรามี supply ตรงนี้ของเราแล้วนั่นเองนะครับ จะมองได้นะครับ เหนือ supply เรานิดนึงอะไรเงี้ย ถ้ามีก็เล่นได้นะครับผม เราก็มองได้เหมือนกันเนาะ แต่ผมขอมองข้างบนนี้อีกหน่อยละกันนะครับ เพื่อเป็นราคาที่ดีนะครับ ดีกว่านั่นเองเนาะ หมายว่าไงเราซื้อถูกก็ย่อมที่จะอยากขายแพงนะครับ ถ้าขายตรงนี้มันก็อาจจะถูกไป หรือถ้าขายตรงนี้ก็ได้กำไรที่มากกว่านั่นเองนะครับอ่ะกลับขึ้นไปนะครับที่แท่งเทียนเป็นไงนะครับ มันก็คือไส้เทียนของเรานั่นเองเนาะเห็นไหมว่ามันราคาก็ยังขึ้นไปตรงเส้นแนวต้านของเราได้นะครับ ซึ่งหลังเส้นแนวต้านของเรานี่แหละ มันคือจุดที่เราจะเก็บซื้อทองคำกันเนาะ มันก็เป็นโซนสั้นๆ โซนหนึ่งที่เราสามารถเล่นได้นั่นเองนะครับ โอเค เนาะในวันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ทองคำ ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ก็ขอ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับฟังจนถึงตอนนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวก็จะมีวิเคราะห์มาให้ทุกวันเลยนะครับ ก็ในวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ กับคู่ทองคำในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ